iPhone สิบหก Pro Max
ตัวล่าสุดเลย คือถ้าให้เดาก็คงน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ
iPhone สิบสี่ Plus ครับ
สิบสี่ พัทพัทนี่มันรุ่นไหนอ๋อ สองหมื่นแปดพัน แล้วกันอ่ะ
iPhone สิบสอง Pro Max ครับ
สิบสอง Pro Max คิดว่าอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เอ่อ สี่หมื่น นี่เท่าไหร่ สี่หมื่นสองพัน อ่ะ สี่หมื่นสองพัน
สิบสาม Pro ครับ
สิบสาม Pro ถ้าดูจากเมื่อกี้ สิบสี่ Pro อันนี้มันเก่ากว่า อันนี้มันอยู่ที่ สามหมื่น กว่า อันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน อ่ะ
ให้พี่ต้อมเล่นเกมทายราคาเปิดตัว iPhone แต่ละรุ่นนะครับ
โอเคมา
เริ่มที่ตัวแรก iPhone สิบหก Pro Max
สิบหก Pro Max นี่ก็ตัวล่าสุดเลย คือจำได้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วว่ามันราคาเปิดตัวของตัวรุ่นท็อปของ iPhone แต่ละรุ่นมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ ห้าหมื่น บวกลบเนาะ ก็ถ้าให้เดาก็คง ตัวนี้เขาคงไม่ได้ตีถึง ห้าหมื่น น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ
สี่หมื่นเก้านะครับ เฉลยครับ
Pro Max สี่แปด
อ่า
เกือบ
เก้า
เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก
ถูกครับ
ร้อยเดียว
ขาดไปร้อยเดียวครับ ตัวต่อไปครับ iPhone สิบสี่ Plus ครับ
สิบสี่ พัท สิบสี่ พัทนี่ไม่ได้แม็ก คือสมมติถ้าปกติอะเราใช้รุ่นแบบ Pro Max ใช่ไหม ถ้าถ้ามัน drop ราคามา พัทนี่มันรุ่นไหนอ๋อสองกล้อง
สิบสี่แล้วก็สิบสี่
สิบสี่ด้วย
พัด
แต่ว่าราคาตอนเปิดตัว เออมันน่าจะ drop ไปเยอะ เดาไม่ไม่ถูกเลยสี่หมื่น Pro ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นแปดแล้วกันอ่ะสิบสี่
สองหมื่นแปดนะครับ
สิบสี่สองหมื่นแปดสองหมื่นแปด
คำตอบคือ
สาม
สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับ
ทำไมรุ่นนี้ตอนนั้นมันแพงวะจำไม่ได้เลยอ่ะอืมอ่ะ
อ่า ต่อไปนะครับ iPhone สิบสอง Pro Max ครับ
สิบสอง Pro Max คิดว่าอยู่ที่ประมาณเมื่อกี้ตอนนั้นสิบหกมันอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นกว่าสี่หมื่นเก้าสี่ประมาณนั้นเอ่อ Pro Max ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห่างตอนนี้มันสิบหกอันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นสี่เอ่อสี่หมื่นนี่เท่าไหร่สี่หมื่นสองอ่ะสี่หมื่นสอง
เฉลยนะครับ
สามหมื่นเก้าเก้าร้อย
สามหมื่นเก้าโอเค
ขาดไปครับ ตัวต่อไปครับ สิบสาม Pro ครับ
สิบสาม Pro ถ้าดูจากเมื่อกี้สิบสี่ Pro อันนี้มันเก่ากว่า อันนี้มันอยู่ที่สามหมื่นกว่า อันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสามหมื่นสี่อ่ะ
สามหมื่นสี่ครับ เฉลยครับ
สามหมื่นแปด
สามแปดเก้าครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบแปดเลย
อ๋ออันนี้มันมีสามกล้อง โอเคเรารุ่นเก่ากว่า
มา
อ๋อ อันนี้มัน Pro โอเค
ต่อไปครับ
อันนี้มัน plus เรางงเอง
เอส อี
เอส อีสามครับ
เอส อี นี่เก่า
รุ่นราคาประหยัดครับพี่
เอส อี นี่คือแบบ ถ้าถ้าเป็นรุ่นราคาประหยัดมันไม่น่าจะถึงสองหมื่น
หกหกแล้วก็เอส
เราตีว่าหมื่น
อี แล้วพี่ iPhone หกแล้วก็มา เอส อี
อ่าถ้า เอส อี หกเป็น เอส อี น่าจะอยู่ที่ประมาณ นี่ไม่น่าจะถึงสองหมื่นเพราะมันเป็นรุ่นประหยัดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าอะกลาง
เฉลยครับ
หมื่น
อืม
ๆอ่าหมื่นห้า
ห้าเก้าร้อย
หายไปเก้าร้อยเฉียดครับ
ประหยัดประหยัด
ตัวต่อไปครับ iPhone สิบห้า ครับ
สิบห้ารุ่น ล่าสุดตรงนั้น เอ่อ น่าจะอยู่ที่สิบถ้าสิบห้าธรรมดาน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ของเน็ตของเน็ตโปรอ่ะสามหมื่นห้า
อืม
โปรแม็กเอ้ยโปรธรรมดาสิบสิบห้าโปร
สามหมื่นห้าใช่ไหมสิบห้าของพี่ก็ของพี่โปรแม็กก็ สี่หมื่นกว่าอันนี้มันอาจจะอยู่ที่ถ้าถ้าธรรมดา ก็คงอยู่ที่ประมาณสองหมื่นเก้าอ่ะ
เฉลยครับ
ตอนเปิดตัว อ่า
สามหมื่นสอง
นิดนึงนิดนึง
หนึ่ง
ต่อไปครับ เอ็กซ์ เอส ครับ
เอ็กซ์เอสรุ่นที่เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรูปแบบ
เอ็กซ์เอส เปลี่ยนกล้อง
เปลี่ยนกล้องตอนนั้นของ iPhone เป็นรุ่นรุ่น เอ็กซ์ เอส ชื่อแบบ เอ็กซ์ เอส มาชื่อแปลกๆหน่อย
นี่ว่าสี่หมื่น
มันน่าจะน่าจะสูงนิดนึงตอนเปิดตรงนั้น น่าจะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณ
สี่หมื่น
เอ่อ เอ็กซ์ เอส ตอนนั้นมันอันนี้รุ่นท็อปเนี่ยวะตอนนั้นมีโปรมีอะไรไหม
ท็อปเลยนะพี่ท็อปสุดเลยนะตอนแบบ the best of the best เลยนะ
เอาตอนนั้นคือท็อปใช่ไหมจำไม่ได้ว่ามันมี Plus มี Pro อะไรเหรอมาเยอะไปหมด
ท็อปท็อปกว่านี้ก็เป็น เอ็กซ์ เอส Max ครับ
อ่ามีเอ็กซ์
อันนี้ก็ท็อปเลยนะ
เอ็กซ์ Max โอ้ถ้ามี X เอ็กซ์ เอส Max ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ มันน่าถ้า เอ็กซ์ เอส Max น่าจะอยู่ปลายๆอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสามหมื่น
สี่หมื่นนึกว่าสี่หมื่นนะตัวเนี้ยสามหนึ่งสามเก้าร้อย
สามสี่หมื่น อืม
ต่อไปครับ แปด plus
แปดพัดน่าจะอยู่อันนี้คือเหมือนคุ้นๆ เอ่อ ตอนนั้น plus แล้วมันมี plus ใช่ไหมอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ อืมเดาราคา
สองหมื่นสอง
เออ คิดว่าสองหมื่นสองหมื่นแปดอ่ะ
สองหมื่นแปดนะครับ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
สามสองห้าครับ
อ่ะไม่
ไอโฟนนี่มันแพงทุกรุ่นนะพี่
ยากจริงๆ แพงจัดจัด
เออตอนนี้มันมา
นี่เลยครับรุ่น
ห้าเอส
ห้าเอส ครับ
ห้า เอส iPhone ห้า เอส ตอนนั้นก็มีซื้อนะน่าจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นเก้า
ห้า เอส เนี่ยสองหมื่นเก้าเอง
สองสามห้าครับ
สองสามห้าแพงอยู่นะ
ต่อไปครับ นี่เลยครับ รุ่นพ่อครับ
โห
รุ่นนี้เรายัง
สาม จี
ตอนนั้นเรายังไม่ได้เริ่มใช้ iPhone เลยแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นแปดอ่ะ สามจี
สาม จี หนึ่งหมื่นแปดนะครับ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่นะ
อืม
มีอะไรดีวะพี่ตอนนั้นนะเครื่องเนี่ย
ตอนนั้นมันมาใหม่สตีฟจ็อบแบบ โอเคครับ ก็นี่เรามาทาย iPhone ราคา iPhone กันเล่นๆเนาะก็ใครที่แบบเป็นสาวก Apple เหมือนผมเนี่ย ผมเป็นสาวก Apple มากๆเลย ใครที่แบบไม่จำราคาไม่ได้ว่าตั้งแต่ต้นนะ iPhone ราคามันพัฒนามาการมาเป็นยังไงก็ถือว่าดูไว้แบบขำๆแล้วกันนะครับ ว่าเออตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ารุ่นล่าสุดก็ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ยังไงใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ